ก็เกมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องๆครับวันนี้แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ นักกีฬาเจ้าหน้าที่ทุกคน ถือว่าเกมนี้เราทำงานได้ดีครับตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่เราฝึกซ้อมกันพยายามปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็พัฒนาจุดเด่นของเรา3ประตูในวันนี้ก็ทำให้เห็นว่าทุกคนทำงานหนักแล้วก็ได้ผลสำเร็จอย่างที่เราหวังไว้แล้วก็ได้3แต้มครับผม
ครับพูดถึงการชนะติดต่อกันในบ้านนัดที่5หน่อยครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เราสามารถชนะติดต่อกันได้แล้วก็ สร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมทุกคนก็ ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วก็มันจะเป็นกำลัง และเป็นแรงใจให้เรา กลับมาอยู่ที่ที่เราควรจะอยู่ครับผม
ครับแล้วก็พูดถึงเกมเยือนนะครับซึ่งปีนี้เราเพิ่งชนะเกมเยือนแค่เกมเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเยือนเมืองทองเลยครับ
ก็เกมนี้ก็เราก็วางแผนกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับว่าจะทำงานยังไงต่อแต่อย่างที่บอกว่าเรานอกบ้านปีนี้เราผลงานไม่ค่อยดี แมตช์นี้ก็เราก็จะพยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าการทำงานหนักผลออกมาก็ต้องประสบความสำเร็จครับผม
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนบอลไหมคะ
ก็ขอบคุณแฟนบอลมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับก็อยากให้ช่วยกันมาให้กำลังใจที่สนามแล้วก็ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ขอให้ติดตามแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจกันด้วยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ครับ